พามาเบิ่งข่าวหน้าปังเด้อจ้าเด้อ เช้านี้ที่ของหลง อ๋อมาเบิ่งข่าวหน้าปัง ข่าวหน้าปังจ้า เลาะทุ่งเลาะทา บักถั่วแห่เด้อจ้าเด้อบักถั่วแห่ บักถั่วแห่กินกับตำปลาแดกจ้าบักถั่วแห่ กินเมี่ยงก็ได้ เลาะทุ่งเลาะทา ตามภาษาไทยบ้านจ้ามื้อนี้หั่น มื้อนี้บ่ได้ขายต้มเส้นจ้ามื้อนี้ เฮามาหาหน่อไม้ไปแกง อ้าหน่อไม้บัดนี้จ้า แหนงมันจ้ะแหนงมัน แหนงหน่อไม้ป้าด แหนงหลายหลายเลยจ้ามื้อนี้ มาเด้อจ้ามาเอาแหนงหน่อไม้ไปแกง บักถั่วแห่ก็มี บักถั่วแห่ก็ไปกินเมียง ป้าดดอกบักม่วง บักม่วงกำลังเป็นดอก ไม้ประดับเฮาก็ปลูกไว้เด้อจ้าเด้อไม้ประดับ บรรยากาศของหลง ยามมื้อเช้ามีแต่หมอก